ที่ที่อยู่ร้านตรงนี้คือมีปัญหาอะไรนะพี่นะ
ก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่ เอ่อเป็นจุดกลับรถอะค่ะซึ่งตรงเนี้ยมันจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากอะค่ะก็คือจะมีรถเลี้ยวเข้าซอยนะคะแล้วก็จะมีรถสวนสวนกันทั้งสองด้านนะคะแต่ว่าคือปัญหาตรงเนี้ยคือจริงๆเนี่ยเราไม่อยากเราไม่อยากให้รถใหญ่อะค่ะซึ่งเป็นรถเมล์นะคะมากลับรถตรงนี้เพราะว่า
อ่า
เอ่อพอรถเมล์มากลับรถเนี่ยค่ะมันจะทำให้เกิด อุบัติเหตุได้ง่ายอะค่ะแล้วก็
อ๋อได้ข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะเกิดอุบัติเหตุ
เช่นอะไรบ้างพี่ตรงนี้
เช่นเอ่อคราวที่แล้วก็จะมีรถเมล์ในช่วงเช้านะคะรถเมล์มากลับรถตรงจุดนี้แล้วก็มีผู้หญิง เอ่อสูงอายุนะคะเดินอยู่บริเวณเนี้ยค่ะก็ทำให้ ชนผู้หญิง แก่นะคะแล้วก็ทับ เอ่อแขนขาด
ตรงนี้คือแฮปปี้แลนด์สายหนึ่ง
แฮปปี้แลนด์สายหนึ่งค่ะ
ซึ่งปัญหาเนี่ยกระทบกับร้านของพี่
กระทบกับร้านของพี่ด้วย
คือธญศร
ใช่ค่ะ
รับตามป้าย
ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อ
กระทบกับร้านของพี่ด้วยก็คือในจุดตรงเนี้ยค่ะเวลารถกลับมา ตรงบริเวณหน้าร้านเนี่ยค่ะ
ครับ
เอ่อวงเลี้ยวรถจะกว้างอะค่ะโดยเฉพาะรถเมล์
อ่า
ซึ่งบางทีเนี่ยเขาไม่อยากถอยก็คือพยายามที่จะดันรถมาข้างหน้านะคะทำให้มาชนป้ายเราบ้างอะไรบ้างอะค่ะ
และเกิดอุบัติเหตุบ่อยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ชนกันบ้างเฉี่ยวแขนขาดก็มี
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้แล้วล่าสุดเห็นบอกว่าเสาร์นี้โดนเกือบจะหักเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
โอ้โห
ก็มีรถรถมาชนเหมือนกันนะคะตรงบริเวณตรงเนี้ยค่ะ
อ้าววิงวอนยังไงนะคุณพี่จ๋า
คือจริงๆแล้วคืออยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะมาดูแลใช่
รับผิดชอบแฮปปี้แลนด์สายหนึ่งสายนี้
ใช่ใช่มาดูแลเพราะว่าเราเคยขอทางเคยเคยแจ้งเรื่องไปทางจสร้อยเคยแจ้งไปทางเอ่อกทมกทมก็บอกว่าให้เราแจ้งไปเขต
ครับ อ่า
เราก็ติดต่อไปเขตเขตก็บอกว่าเป็นส่วนของการจราจร ก็ขอไปประมาณเกือบครึ่งปีแล้วค่ะตรงเนี้ยก็ยังไม่ได้รับอะไรกลับมาเลยอะค่ะ
อ๋อ
ก็มีแต่เรื่องที่เหมือนกับให้เราแจ้งเรื่องไว้ ค่ะแล้วให้โทรไปทำ
วอนผู้ใหญ่หน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ากระทบเดือดร้อนกับร้านของพี่ด้วย
ใช่ค่ะใช่
ซึ่งอยู่หน้าร้านตรงนี้เลยเป็นสี่แยก
ใช่ค่ะก็คืออยากให้อยากให้มีคือตรงเนี้ยเป็นมันเป็นจุดที่ เป็นช่องจุดกลับรถที่ใหญ่อะค่ะ
อ๋อครับ
ซึ่งทำให้รถเมล์กลับได้นะคะคือจริงๆแล้วเราอยากให้รถเล็กกลับก็พอรถใหญ่เนี่ยคือไม่ไม่ควรจะกลับตรงเนี้ยค่ะเพราะมันอันตรายคืออยากให้
ส่วนใหญ่ปัญหาตรงนี้คือรถเมล์ที่กลับรถตรงนี้
ใช่ค่ะรถเมล์ส่วนใหญ่มัก
รถเล็กไม่เป็นไร
รถเล็กไม่เป็นไรอะค่ะเพราะว่าเพราะว่ามัน มันมันเลี้ยวทีเดียวผ่านนะคะแต่ถ้ารถเมล์คือต้องถอยหลายรอบถึงจะผ่าน
ครับ
ค่ะ
แล้วอ่าทางระแวกนี้คนแถวนี้เขาคิดยังไงบ้างพี่
ก็คุยกับคนแถวนี้เขาก็ไม่อยากให้ไม่อยากให้มากลับรถตรงนี้อะค่ะ
ครับ
เขาคือเขาก็อยากให้ เออช่วยกันแจ้งก็มีคนแจ้งอยู่อะค่ะแต่ยังไม่มีใคร
ครับ
เอ่อดำเนินการใดๆอะค่ะ
ทางผู้ใหญ่ก็อยากให้วิงวอนมาดูแลหน่อย
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะมันอันตรายเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
อืมล่าสุดนี้ชนน้องแขนขาดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห คือรถเล็กไม่เป็นไรแต่รถเมล์นี่สิ
ค่ะ ใช่
ที่มากลับรถบ้างเลี้ยวบ้างตรงนี้เนาะสี่แยกนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้สี่แยกนี้คือเส้นที่จะ ไปด้านหน้าคือเดอะมอลล์บางกะปิ
ใช่ค่ะ ไปเดอะมอลล์บางกะปิ ก็จะมีรถที่จะเลี้ยวไปทางลาดพร้าวกับมีนบุรี
ตรงนี้เขาเรียกว่าแฮปปี้แลนด์สายหนึ่ง
แฮปปี้แลนด์สายหนึ่งค่ะ
อ๋อมุ่งหน้าไปเดอะมอลล์บางกะปิ
ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณพี่ร้านอยู่ตรงนี้ธญศรทำป้ายไวนิล
ใช่ค่ะ
ก็โดนกระทบหนักเลยขอวิงวอนหน่อยพี่วิงวอนหน่อย
ค่ะ ค่ะ ขอวิงวอนผู้ใหญ่หน่อยนะคะ ให้เอ่อ เอ่อช่วยดูแลตรงบริเวณนี้ คือชาวบ้านแถวนี้เขาก็อยากให้มีการตั้งเอ่อ barrier นะคะ
อ่า
เพื่อเพื่อไม่ให้รถเมล์มากลับตรงนี้ค่ะ
ครับ